Hello, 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 how are you? Hello, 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 how are you? I'm good. I'm great. I'm wonderful.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะ คุณครูมีนิทานเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ก่อนที่เราจะไปฟังนิทานกัน เราจะมาอ่านดูอากันก่อนนะคะ ทบทวนดูอาให้แก่พ่อแม่นะ เด็กๆอ่านตามคุณครูเลยนะ ร็อบบิฟิรลี วะลิวาลิดัยยะ วะรฮัมฮูมา กะมาร็อบบายานี ซอกีรอ เอาละค่ะ หลังจากอ่านดูอาให้กับพ่อแม่แล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูนิทานของเรากันเลยนะคะ นิทานเรื่องบ้านแสนสุข ณ บ้านหลังหนึ่งเป็นบ้านที่สวยงาม มีเด็กหญิงชมพู่ที่ช่วยคุณแม่กวาดบ้านเป็นประจำทุกวัน มีคุณยายที่ชอบปลูกต้นไม้และคุณตาที่รดน้ำต้นไม้ มีคุณพ่อคุณแม่ที่ดูแลลูกๆเป็นอย่างดี และน้องชมพู่ก็ช่วยดูแลน้องๆไม่ให้ทะเลาะกัน เพื่อให้คุณพ่อคุณแม่เบาแรง คุณป้ากับคุณอาชอบมานั่งดูหลานๆเล่นของเล่น วันหยุดเด็กๆก็จะช่วยกันรดน้ำต้นไม้ และทุกคนในบ้านก็จะช่วยกันซักผ้าตากผ้าและพับผ้า คุณพ่อก็ชวนเด็กๆมาปลูกต้นไม้ และบางวันเราก็ไปนั่งฟังคุณยายเล่านิทาน เรารักและเชื่อฟังคุณยายมาก เด็กๆทุกคนรักคุณพ่อคุณแม่ก่อนนอนคุณแม่จะเล่านิทานให้ฟังสนุกมากๆเลย และเราทุกคนก็อาศัยอยู่ในครอบครัวแห่งนี้อย่างมีความสุขเลยค่ะเอาละค่ะสำหรับนิทานเรื่องครอบครัวแสนสุขก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเด็กๆคนไหนอยากให้ครอบครัวมีความสุข ก็ต้องเป็นเด็กดีไม่ดื้อไม่ซน เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ คุณโต๊ะคุณแชร์นะคะ แล้วก็ช่วยเหลืองานบ้านด้วยนะ ตั้งใจเรียนตั้งใจทำการบ้านไม่งอแงให้คุณพ่อคุณแม่ปวดหัวนะคะ คุณครูขอดุอาให้ทุกครอบครัวนะคะ เป็นครอบครัวที่มีความสุขเลยค่ะ อามีน ขออัลเลาะห์ทรงรับด้วยเถิด เอาละเดี๋ยววันนี้เราจะลากันไปด้วยดูอาปิดประชุมนะคะ แล้วพบเจอกันใหม่ในวันจันทร์อ่านดูอาปิดประชุมพร้อมๆกันเลยค่ะซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกาอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตาอัสตัฆฟิรุกาวะอะตูบุอิลัยกาอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์บ๊ายบาย See you again on Monday.